สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูง่ายๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่ชอบทานผัก พี่อ้อก็คิดว่าทุกคนต้องเคยทานเมนูนี้นะคะ ถั่วลันเตาก็เป็นผักที่พวกเราก็เคยทานกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆกันแล้วใช่ไหมคะ ถั่วลันเตาก็เป็นถั่วที่พี่อ้อชอบทานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความหวานความกรอบ แล้วก็มีความอร่อยมากๆนะคะ วันนี้พี่อ้อก็เลยจะชวนทุกคนมาทำเมนู ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้ง ซึ่งก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะนำถั่วลันเตาไปผัด เราก็จะเอาเยื่อที่อยู่บริเวณข้างๆของเขาออกก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เหนียวแล้วก็เคี้ยวยากค่ะ เราจะใช้มือเด็ดหัวท้าย หรือว่าจะใช้มีดตัดก็ได้นะคะ แล้วเราก็ดึงเยื่อข้างๆออกค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะวัตถุดิบหลักๆในการทำผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งนะคะ ก็จะมีถั่วลันเตาที่เราเตรียมพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ พี่อ้อก็มีแครอทด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ผัดถั่วลันเตาของเราให้น่าทานมากขึ้นนะคะ เราก็มีกุ้งค่ะ มีกุ้งสดนะคะ มีกระเทียมสับนะ วัตถุดิบหลักๆที่เราใช้ก็จะมีเท่านี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็มาดูตอนที่เราผัดกันเลยค่ะเราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ พี่อ้อเป็นคนชอบใส่กระเทียมมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราผัดผักเนี่ย พี่อ้อจะชอบใส่กระเทียมลงไปเยอะๆนะ มีความรู้สึกว่าเขาจะทำให้กลิ่นของอาหารของเราเนี่ย แล้วก็รสชาติของอาหารเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะคือทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นนะ พอเราเจียวจนกระเทียมหอมดีแล้ว พี่อ้อก็จะใส่กุ้งลงไปผัดนะคะ เราก็ผัดให้เขาสุกแค่ประมาณ 50-60% นะคะ เอาแค่เขาสะดุ้งนะ เราก็ผัดแค่ให้เขาเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะ จากที่เขาเป็นสีขาวนะ แล้วกลายเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักลงไป ช่วงที่เราใส่ผักลงไปเนี่ย เราก็เร่งไฟให้แรงได้นะคะ แล้วถ้าเผื่อเขา กระทะแห้งจนเกินไป เราก็เติมน้ำนะคะ การที่เราใช้ไฟแรงๆผัดผัก ก็จะทำให้ผักมีสีที่สวยงาม ไม่คล้ำนะ ถึงแม้ว่าเราจะทิ้งเขาไว้จนเย็น เขาก็ไม่ดำคล้ำนะคะ เขาก็จะยังมีสีสวยสดแบบนี้นะ เราก็ผัดไปจนกว่าผักเขาจะเริ่ม สลดลงเล็กน้อยนะคะ คือเขาเริ่มที่จะสุกบ้างแล้วนะ พี่อ้อก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ การปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมนะคะ ชอบที่จะใส่ซอสอะไรเนี่ย เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ สำหรับพี่อ้อแล้วหลักๆพี่อ้อก็จะชอบใช้เป็นน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ พี่อ้อจะชอบหลักๆอยู่ 4 ชนิดนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบนอกเหนือจากนี้ ก็แล้วแต่นะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นได้เลยค่ะ การผัดผักเนี่ยเราใช้ไฟแรงแล้วเราก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ เราผัดแค่พอผักเขาสุกนะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ถ้าผัดนานจนเกินไปเนี่ย ผักเขาก็จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็ เวลาทิ้งไว้เย็นแล้วเนี่ย เขาก็จะ ไม่เต่งเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมีความเหี่ยวนะ แล้วสีก็จะซีดด้วยนะคะ ตอนนี้พี่อ้อก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้ง ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งก็เป็นผัดผักอีกชนิดหนึ่งที่ เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะ เพราะว่าถั่วลันเตาก็เป็นผักที่ทานง่ายค่ะ เขาจะมีความหวานความกรอบ ยิ่งเอามาผัดใส่กุ้งเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยนะคะ พี่อ้อก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ